สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ขอชื่นชม คือคำที่ทำให้เกิดพลัง ผู้ฟังทุกท่านครับ ในการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน มีผู้คนมากมายที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ทำงานโดยไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น สร้างความสำเร็จให้กับผู้คนและสังคมมามากมาย หลายคนก็มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็น แต่หลายคนจิตใจก็รู้สึกเหือดหาย รู้สึกกระหายอยากจะมีใครที่ได้รับรู้ว่าเขานั้นอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นครับเมื่อเราดำเนินชีวิต เราจะอยู่ในชุมชนสังคมใดนะครับ อยู่ในธุรกิจห้างร้าน อยู่ในองค์กร อยู่ในภาคธุรกิจไหน หากเรามีโอกาสได้เจอผู้คน ถ้อยคำสั้นๆนะครับสองชอนี้ก็สามารถทำให้เกิดพลังแก่บุคคลได้ นั่นคือขอชื่นชม แต่ในขณะเดียวกัน การที่เราจะเอ่ยคำนี้ออกมาได้ ก็ต้องมาจากพื้นฐานหรือหลักการที่ถูกต้องนะครับ ว่าบุคคลที่เราจะกล่าวคำนี้ออกมาเนี่ยเขาก็ต้องเป็นบุคคลที่ปฏิบัติงานได้ดีนะครับทำผลลัพธ์ออกมาแล้วสง่างาม สร้างความสำเร็จเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นผู้ที่ทำในสิ่งที่ดีให้กับสังคมอยู่ตลอดเวลา ในทุกๆครั้งที่เรารู้นะครับ ถ้อยคำตรงนี้ไม่ต้องลงทุนเยอะ แต่ใช้ความจริงใจในการถ่ายทอด เป็นคำที่สั้นแต่กลับทรงพลังนะครับ มันทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมีความรู้สึกอยากไปต่อ มันเหมือนเป็นการเติมน้ำลงไปบนกระถางต้นไม้ เหมือนเราเติมออกเทน เราเติมพลังนะฮะ เราเติมสิ่งต่างๆให้กับผู้คนได้ ดังนั้นเมื่อเราจะเจอใครก็แล้วแต่ ถ้าเห็นว่าสมควรนะฮะ เราใช้คำว่าขอชื่นชมครับ เพียงเท่านี้ฮะ สังคมก็น่าอยู่ ผู้คนก็มีรอยยิ้มเบิกบาน ตัวเราในฐานะผู้พูดผู้ถ่ายทอดออกไปก็รู้สึกแช่มชื่นไปด้วย และสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาหาเรา อย่างน้อยครับ คนที่เขาได้ยินเขาก็จะหันมามอง แล้วก็จะรู้สึกชื่นชมอยู่ในใจ นิยมชมชอบว่าคนคนนี้ดีจัง รู้จักการกล่าวคำชื่นชมผู้คนในสังคม เห็นไหมครับ ความผูกพัน การส่งมอบการบอกต่อ มันก็จะกลายเป็นวงกว้าง เกิดการปฏิสัมพันธ์กันขึ้นครับ สิ่งเหล่านี้จุดเริ่มต้นมาจากจิตใจ เราไม่ควรใช้ชีวิตด้วยการธุระไม่ใช่ไม่สนใจใครในสังคม แต่ถ้าหากว่าเราวางตัวได้อย่างดีและถูกต้อง เจออะไรที่มันเหมาะสม เพียงแค่กล่าวคำว่าขอชื่นชมครับ เท่านี้สังคมก็น่าอยู่แล้ว วันนี้ขอผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ